สวัสดีค่ะปุ้ย Bluecherry นะคะ วันนี้นะคะปุ้ยก็มีชุดเดรสแบบขายดีนะคะ มาให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วค่ะ ชุดเดรสของร้านเรานะคะทำมาจากผ้าชีฟองเนื้อทรายซึ่งเป็นผ้าละเอียดผิวมากๆแล้วใส่นะคะแล้วก็จะสวยเหมือนสั่งตัดมากๆเลย ของเราเนี่ยเป็นงานตัดเย็บที่โรงงานเราเองนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นแรกเป็นรุ่นขายดีมากๆ ขายจนผ้าหมดไปละสามม้วนนะคะ อันนี้ผ้ารุ่นใหม่เพิ่งเข้ามานะคะ พี่ๆสามารถที่จะ ซี เอฟ กันได้เลยนะคะ รุ่นนี้เลยนี่